อ่าโอเคนะครับ เราจะฝึกการรบในอัฟกานิสถานนะครับ ลุย เป็นการคลานต่ำนะครับ เข้าสู่เป้าหมาย เล็งเล็งเล็งโอเคนะครับ ยังไม่เห็นเรานะครับ เนียนๆก่อน เนียนๆก่อน อืม ไม่มีข้าศึกอยู่นะครับ ข้าศึกมีคนเดียวนะครับ ตอนนี้ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป ถ้ายิงได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้ยินเสียง มีคนเดินมาหรือเปล่าวะ มียามอยู่ตัวหนึ่งนะครับ โอเค ต้องหมอบคลานต่ำนะ เล็ง แล้วซูมยังไงเนี่ย อ๋อ ซูมอย่างเงี้ย เรียบร้อยนะครับ headshot โอเค ข้าศึกร่วงหนึ่งนะครับ
Don't leave bodies out in the open. Find some place to drop them out of sight.
โอเค ยังไม่มีใครรู้นะครับ ว่าเราอยู่ที่นี่นะ โอ้โห แม่งเพียบ เดี๋ยวนะ เพียบเลย หนึ่ง เอ๊ะ เหมือนเห็นมีสองคนหรือเปล่าวะ มีคนเดียวนะครับ โอเค เก็บศพ เก็บศพ โอเค แบกศพก่อนนะครับ ไปลูก แบกลูก แบกลูก ลบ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  ขว้างนะครับ เรียบร้อย โอเคนะ เป้าหมายไปละหนึ่งนะ มีใครอีกไหม ไม่มีนะตอนนี้ โอเคนะครับ มี มีปืนกับปืนกลนะ เอาปืนกลก่อน โอเคนะครับ เราขอสำรวจก่อนนะฮะ ปีนได้ไหมเนี่ย โอเค ปีนได้นะครับ โอ้ ดีดีดี ไปเร็ว let's go เฮ้ย ออกอย่าออกอย่าออกอย่าออก ไม่มีคนอยู่นะครับ ไม่มีคน โอเคนะครับ เตรียมตัว เรียบร้อยนะครับ หัว
Guard post captured.
โอเคนะครับ โล่ง เคลียร์ละ น่าจะเคลียร์นะ ไม่มีใครอยู่ข้างบนใช่ไหม อ่า โอเค นะครับ เก็บศพก่อน อำพรางศพนะ ไป โยน เรียบร้อย สำรวจค่ายก่อน เผื่อมีของให้เก็บนะครับ กระสุนเต็ม โอเค เก็บพยาบาล ดูแผนที่หน่อยนะ
Marker pla- marker removed.
อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ม้าเราอยู่นี่นะฮะ โอเค เราต้องไป อืม เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับ โอเค ลุย ไปเอาม้าก่อน ขี่ม้า ขี่ม้า Let's go เป็นแนว Open World แหม่อัฟกานิสถานนี่ดูแห้งแล้งนะเนี่ย ไม่น่าจะมีป้อมยามแถวนี้แล้วนะครับ เฮ้ย อ้าว
You're almost at the enemy outpost, Vialo Village.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
The village is crawling with enemy soldiers. Don't just go waltzing in.
อืม มันไม่โผล่ในแผนที่นี่หว่า
Start with some recon. Is there anywhere that overlooks the village?
โอเคนะครับ ค่อยๆไป อาจจะมีข้าศึกอยู่แถวนี้นะฮะ ถ้ามีก็พร้อมสอยนะ มีหรือเปล่า เข้าไปเลย นี่บุกรุกในยามวิกาลนะครับ มีอะไรให้เก็บบ้าง ไม่มี เฮ้ย เก็บของก่อน
Those materials are already processed.
นี่
They should come in handy sooner or later. Why not start gathering them?
ไม่มีคนอยู่หรอวะเนี่ย
Extraction arrived at Mother Base.
โอเค ไม่มี ไม่มีใครอยู่นะครับ โชคดีไป ถือว่ามาเก็บของแล้วกัน ขี่ม้า ลุย อีกหมู่บ้านนะครับ ขอส่ง ขอซูมก่อน มีข้าศึกไหม ทำไมดูเงียบอ่ะ ขอขับอ้อมนะครับ เผื่ออาจจะมีข้าศึก ไม่มีคนเลยจริงเหรอ เป็นไปได้ไง ไม่มีคนเลยอ่ะ ดูดิ ไม่ใช่มั้ง กลัวว่าจะมีข้าศึกอยู่ งั้นเราขอลงนะครับ ขอลงก่อน นั่นไง เหมือนเห็นคนใช่ไหม เอาไม่ใช่ อ๋อ แทงน้ำ โอ้โห ดูเป็นคน ผมสายตาตาฝาดนะครับ หมู่บ้านไม่ ไม่ ไม่มีคนอ่ะ ไม่น่าใช่หมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะครับ ไป ลุย โอเคนะครับ ขนของไป เสียงดัง เฮ้ย ไม่มีใครเลยจริงเหรอ เอานั่นไงว่าละ ต้องมีสิ เจอแล้วข้าศึกหนึ่งนายนะครับ ปืนกล
Sun has set.
Sun's down already. It goes without saying that darkness is good for infiltration.
ปืนกล เจอปืนกลหนักนะครับ
But your vision will be affected Just the same. Keep your guard up, or who knows when you'll bump into an enemy.
แสดง ว่าต้องมี พวกมันเพิ่มอีกแถวนี้ดิ โอเคนะครับ เราจะอ้อมไป อืม มีคนเดียวเองเหรอ ทำไมยามมัน ทำไมยามน้อยอ่ะ มีคนเดียวไม่น่าเชื่อนะครับ แสดงว่าต้องอยู่แถวนี้เพิ่มนะ โอเค ค่อยๆไป หวังว่าจะไม่จะไม่มีกับกับระเบิดแถวนี้นะ คานนับคาน ซุ่ม เรียบร้อยหัวหลุด
There should be a command post somewhere. See any buildings with tighter security? If there are clues to Miller's whereabouts, I'll bet you can find them in there.
อืม ให้เราตา มหาตึกบัญชาการนะครับ น่าอยู่แถวๆนี้ โอเค แน่
A parabolic antenna.
ตึกบัญชาการน่า
There could be intel files of some kind in there.
จะอยู่แถวๆนี้แหละ โอ เค เร็วๆหยิบศพขึ้นมาก่อน เก็บศพนะครับ ขว้างศพตรงนั้นแหละ ไป อื้อหือทำเสียงดังอีกแล้วเรา อันนั้นอะไรเนี่ย เป็นลิฟต์หรือเปล่า เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้จริงดิ มันไม่น่าใช่มั้ง จะมียามนั่งอยู่เนี่ย โอเค เจอของนะครับ เก็บ เก็บมาก่อน ถามทีหลังนะ ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไร เฮ้ย ยาม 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 ยามเห็น เฮ้ย ทำไมยามเห็นงั้นนะ อะไรวะน่ะ เหมือนมีคนเห็นเรา นั่นไงมาละ ชิปหายแล้ว มีคนเจอเรา มาตอนไหนวะ ไหนวะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง นี่เรียบร้อย แหม่ ไม่เห็นนะครับ ขออภัย ก็ดูดีแล้วนะ ว่า ว่าไม่มีคนนะฮะ ยังมีคนอีกเหรอ เนี่ย ก็ไม่เจอใครนะ แหม่ เกือบไปละ ดีเอา อยู่เนี่ยแหละ ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ ข้าศึกแม่งก็มืดเหลือเกิน อะไรวะน่ะ อะไรเรืองแสง เครื่องปั่นไฟ เฮ้ย อื้อหือ เกือบ มาร์กก่อน โอเค มีใครอยู่เปล่า เรียบร้อยนะครับ โอเค ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะครับ จัดไป เก็บปืน น่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟแน่นอน ดับไฟนะครับ อ้าวเฮ้ย ดับไฟแล้ว ตื่น ตกใจแล้ว ไปเร็ววิ่ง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 หลบก่อนหลบก่อน อ้าว ไม่น่าปิดเลย ปิดแล้วตื่นตระหนกกันหมดนะว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหม โอเค เตรียมบูเตรียมบูนะ เตรียมบู ไม่น่า ไม่น่าสวยละงานนี้ ไปละ ไปละ เกิดอะไรขึ้นเครื่องปั่นไฟแน่นอนครับ มาแล้วหนึ่งข้าศึก เรียบร้อย
Your suppressor's no longer effective.
เอา
Bear in mind your weapon will be loud from now on.
กำ ที่เก็บเสียงใช้แบบมี ที่ที่เก็บเสียงมันแบบจำกัดเหรอวะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าเนี่ย อือหือ เอาตายละ พูดภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาอัฟกานิสถานนะครับ ฟังไม่ออก เอามาดิ ยิงหัวหลุดเลย มามามา เคลื่อนที่แล้ว มีการเคลื่อนที่แล้ว ยังไม่มีใครรู้ ใกล้เข้ามาแล้ว ไปทางนู้น ไปทางนู้น เออ ดี ไปไปไป เอาเฮ้ย ไหน จะลอง จะลอง takedown นะ ยิงหัว นี่เรียบร้อย ถ้าเรา ถ้าเราจะฆ่ามันยังไงอะ โอเค เก็บมาทิ้งนะ โอเค เอาเป็นยานอนหลับเหรอ อ๋อ เป็นยานอนหลับ เจริญพอละ เอามาทำไมไม่มีประโยชน์เลย เป็นยานอนหลับ อ่ะ นอน นอนตรงนี้แล้วกัน ถ้าเราจะฆ่าทำไงเนี่ย ฆ่าแบบไม่มีเสียงได้ไหม มีมีดไหม มีดไม่มีป่ะ มีด กดโจมตีระยะใกล้ๆทำไงเนี่ย อ๋อ รู้ละ มันเป็นสไตล์ Metal Gear แน่นอนนะครับ เออ งั้นหลับไปแล้วกันนะ เฮ้ย นี่ไง นี่ ได้ไหม เนี่ย เตะ เตะได้ นี่ เตะ เออ ลุกมา นี่ ต่อย ต่อยได้ เออ เรียบร้อย ตายยังเนี่ย นี่ครับ อ๋อ เรียกมาต่อยได้เรื่อยๆ ลุกละ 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 นี่ นี่ มึนนะฮะ โอเค เทคดาวได้ โอเค รู้แล้วครับ ไม่ถึงกับตาย แต่ว่า ไม่ถึงกับตาย โอเค อย่างน้อยก็ต่อยได้เนาะ โอเคนะครับ บุกไปแล้วต่อยดีกว่า ไม่ให้ตาย ไม่ให้ตาย มาละ มาละ ตกใจดิ เอาเฮ้ย ตกใจซะงั้น เฮ้ย กระโดดทำไม กระโดด กดผิด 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 ไปกดกระโดด <laughs> โอเค ลุย ลุย ตกใจดิ นี่นะ ต่อย ต่อย นี่ เรียบร้อย เทคดาว หลับเลยน้อง ขอบคุณมาก หลับไปนะ โอเค นี่แน่ หลับไป หลับไป อืม กองบัญชาการนะครับ ไม่มีใครแล้วมั้ง ถ้ามีก็บู๊อะ เราเข้ามาที่กองบัญชาการแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีใคร หรือเปล่า น้ำมันเก็บก่อน เก็บน้ำมันมา เออ
Hey, that's...
โอเค ไม่มีใครนะครับ เรียบร้อย แอบดักฟังวิทยุ เก็บเอกสารนะครับ ไอ้ยะ ไอโฟนรุ่นใหม่ นี่สแกนได้ โอ้โห พระเจ้า ไอโฟนรุ่นไหนวะเนี่ย นี่ สมาร์ทโฟน อืม
So you picked up an intel file.
เรียบร้อยนะครับ
Extraction arrived at Mother Base.
Now we know where Miller is. I'm marking it on your iDroid.
You have arrived at your destination. The map has been updated.
ป่ะ หล่น โอเค ดูดิว่ามีอะไรให้เราเก็บบ้าง เศษเหล็ก เปิดดูสิ อ๋อ อันนี้คือ โอเคนะครับ เราดูแผนที่ว่าจุดไหนยังไม่ได้เคลียร์ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
Marker, pl- marker, pl- marker removed.
เอ้ย มีคนเจอ ตายหา มีคนเจอศพ เฮ้ย ตบ ตบมัน นี่แน่ ชิบหาย เก็บแล้วกัน นี่ เรียบร้อย ยิงทิ้งเลยนะครับ อะไรวะ มีฟืนด้วยเหรอ หนีครับ วิ่ง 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 เอาเฮ้ย กระโดด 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 เอา วิ่งแล้ววิ่งมันมาแล้ว หนี โอ้แม่งอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์จะน็อกธรรมดานะครับ แม่งมีตื่นด้วยเว้ย แม่งโวยวายกันมันอะ โอเคสัญญาณดังขึ้นนะครับ
Marker removed. Marker, marker removed.
เราจะไปตรงนี้โอเค
Marker placed.
ไม่รู้แหละ marker เสียงดังกันทั้งนั้นเลย แหมอุตส่าห์ทำเงียบๆเสียงดัง อะอะไรวะเฮีย วิ่งครับวิ่ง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 
On foot.
โอเคขึ้นม้าก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเจอกันใหม่